โรแมนโรแมนติก
ซีนเดิมเหรอครับ
ใช่
Come on come on let's go
อืม โรแมนติก
โอ้ หนูไม่ล้มเฮียเบรกเฮียเบรกทัน
อ๋อเบรก เบรก
อู้ นี่ เธออยากตายหรือไงถึงขับรถมาขวางทางอ่ะ โอ้
คุณอะ ลูกน้องคุณยังขอโทษผมเลย
ผมมาคนเดียว
ไม่เป็นไรครับผมไม่โกรธ
เธอ
Wait. <laughs> โอเค
เธอขับรถมาขวางทาง ไม่ได้ทำให้ฉันเสียเวลาหรอกนะ ฉันชอบ
ไปไม่ถูกเลย
ชื่ออะไร
แสงระวีครับ
พี่ชื่อพี่เพลิงนะ
ดีใจที่ได้เจอนะครับ
จริงๆจะบอกว่าตรงเนี้ย เป็นสนามเด็กเล่น วิ่งได้
อ๋อ งั้น วิ่งเล่นกันไหมครับ
And they run to the